พ่อที่ไหน
นี่มึงถือเลย
วันนี้ขอวิง วอนวาย
ใครอยากให้เจ้าแดงบวชก็ให้มาสิคะ
ต่อหญิงชาย น้องพี่ มองดูเจ้าแดง ที่แสนดี
ใครจะช่วย
จะบวชทั้งที
ไปนี่
ก็ทุกข์
ใส่นี่มาเลยแม่
ไรเงินมนุน คงไม่ สนุก
ใส่มาเลย
เพื่อนพี่เองก็
ใครจะให้ก็ให้เลยนะแม่
ทุกข์ แต่งที ช่วยกันหน่อยนะคะ
ช่วยกันบวชหน่อยนะแม่
จะบวชให้แม่ สักหนึ่งธรรมา
เอาเร็วเร็วเร็วฉันจะให้เจ้าแดงบวชก็มาเลย
ถ้ามันไม่ไม่ช่วยสักหน่อยนะแม่แต่เงินสักบาท
คนละร้อยสองร้อยอะไรอุ้ย
ไม่มี
ใครช่วยช่วยกันบวชหน่อยนะแม่
ได้อยู่แล้ว
จะได้ได้บวช
อ่ะร่วมพระพุทธ